มาเมือ่อเช้าๆไเนาะสบายดีอ,อยู่อยู่บ้านนี่เลยบ่เอออันนี้ยังของเฮียนกันอยู่ยวบอลอืมเป็นของเฮียนเนาะสื่อไรบ่ในน้ำต้นสื่อยังบ่ฮะน้อตาสื่อตินเนาะเออืมสื่อซาตินนะคนเนาะ นี่เด็บคนนี้ได้ค่ะสาวดาวสาวดาวนคนนั้นเด๊ตคนนั้นเน๊ตสุดาเนาะทุกคนนัเนาะอันนี้มีแฟนกับเบิร์แหละเนาะแล้วส่วนเบิร์เลยวันนี่น้องดาน้องจินสบายดีตอนเช้านะทุกคนเนาะตอนนี้บรรยากาศ วิธีชีวิตหมู่บ้านอยู่ในเขตสวัสดีท่นานทราบสวัสดีแย่งร่มใส่บาตร <c oughs> ขออนุญาตถ่ายได้บ่สวัสดีน้ำท,ที่มาบนบนใส่บาตหลังจากที่ว่าเมันจัดงานบุญกองเขาเนาะครับยังมีงานบุญกองเขาเนาะ นะครับทุกคนไดบรรยากาศการทำบุญตักบาตรอยู่ที่บ้านนาทองเมืองพีนนะทุกคนเนาะเขียนนี่ก็เป็นส่วนเผาส่วนเผ่าปูนะทุกคนเนาะเิ่นอนมีการทำบุญตักบาตรกันแล้วก็มีการเหตุบุญมาเคลื่อนีเพิ่นมีการมีระบบเนะทุกคน สวัสดีสวัสดีด้วยสวัสดีสวัสดี롱ด้วยด้วยสวัสดีสวัสดีมาชามด้อชมชมเครือข่ายด้วยด้วยชมข้านอกเลยเราจะไปดูส่วนตักบาตนะกระแสคุชารอยู่ในบ้านตักบาตร มาสิบะดูสิเยรักษาด้วยบรรยากาศยามเช้าๆนะทุกคนนาอเป็นการสิมิการใส่บานถาวยทานในจากทเ่วาคุณอาเขาเาทุกคนคาจะจิมมาน อาก,กาศยังเป็นวิธีแบบชนบทคือเขานะทุกคนเนาะก็ยังวิธีชนบทนคือเขายาชพัดคุณกระหรอกสวัสดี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 เด้อเด้อเด้อสวัสดี มวนบอขึนนี่มวนบอมาเท่น่เอาซอมบอกตัวเซนดอบมอก่เานบอแกใส่นอันท้างอันอนาเพิ่นดอกอันทางุซี่เอนันทกคมาสวยเรียบสนเล็กๆกันหน่อยด้เดนดคนกนทำมุลฟี่าเ

<łość> <S 2> <S 2> บรรยากาศเช้าเป็นอะไรอ่ะมวนบ็อบุญขึ้นขนาดเลยเนาะจะลืมตื่นเนาะ ดีอยูนี่คืออยู่เขตสมุทหรห่างไกลจากตัวเมืองลายนาทุกคนนะก็ถือว่าเป็นยังใช่วิธีชีวิตแบบดัด้งเดินมนะทุกคนนองหมู่บ้านเพิ่างๆยังมีวิธีชีวิตแบบดัด้งเดิมอยู่ลนลยีะ นี่ก็คือวัดอันดูดีบ้านไอหน้าทองอย่างทุกคนครับาเป็นวัดในน้อยนะทุกคนแต่หมู่บ้านเนี่ก็รู้สึกเป็นใหญ่พอสมควรเลยห่าดเด้อหลาเด้อเออต่อยอดยอดเลยต่อยอดเทายากินกุ้งกินเด้ไประเดี๋ยนเออบาน

Saat bumi, sapa kuncang lai Di bidah mata bidut Sapa kuncang lai Buana, di tuang lampe leonan Buana ma'au Anu muhati hati, cara nyalang pati Cara nyalang paniusa, ทาญญนติวาาได้เวลาใส่บาสถวายทานแล้วนะทุกคนอ,ออกตุ่นญันย่อมไปที่ได้ใส่บาสเ้ารวมทุน้าวเกเนี่หมเลยเราจะไปต่อคิวนะจุดนั้นนะทุกคน กูเสยีสยกูซสาก็จะต่อคิวต่อคิวใส่บาทน,นะทุกคน အရာဖာကိုနကို့ညူမေရာမ္တေရာမေရာဨတေရာက်ူ္ေ The <laughs> team.

ก็คือว่าผู้คนในบ้านนี่ก็รสมรัคธีกันนะทุกคน,นในทำบุญในตกบาร์กองเขานะทุกคนกองเขาใหญ่เนาะอยู่ที่บ้านนาทองเมืองพีนนะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่พอสมควรนะทุกคน,นะกคนนะอยู่บ้านเมนองได้สมถุได้นชนเผ่านี่มันจะเป็นชนเผ่ากูนะพี่นนะ้อง

สวัสดีสวัสดีครับเนาะนี่คือพวกที่ชีวิตนะครับเช็ด <laughs> <laughs> นี่เนาะเนี่ยกับปะนาก้อยน้ออ๋อแม่ตู้บ่ <laughs> <laughs> ไม่ได้ปนก่เี่นเ็ป็นอไ้ด้มาเก็ให้ไดก็อะไรั่เหมือดังมารดพุทธุนคนจนกันใ่ีแมพ้นห้ยลใจมุดทุกยางเลยมันสมบหมัดหมดมานนเจ้าปัดนาอยวัูสุขะระมันยืนมันยนเอาเข่ามาแม่ลามอีกาซีอมเบอ จะมาสอบถามมึงเช้าๆคนเนาะสบายดีอยู่อยู่บ้านนี่เลยบ่โดยอันนี้ยังของเฮียนกันเดี๋ยววันนี้อืมเป็นของเฮียนเนาะสื่อจได่บ่แต่น้ำต้นเลยสื่อยังบ่ฮะน้องเจ้าสื่อตีนเนาะโดยอืม สือสาตินนะทุกคนเนาะอ,อันนี้ดดเด็กคนนี้เด็กค่ะสาวดาวสาวดาวเนาะเด็กคุนอันเดสคุนอันเดสค่ะสือดาวนะทุกคนแนะนำตัวอันนี้มีแฟนกันเบิร์ดแหละเนาะ <im itation> นักโส,สด,สด,สดเบิร์ดเลวันนี้่ <im itation> ้างดาน้องตินนะสาสวโสวดแอนเงิน บ้านไอ้นาทองเมืองพีนนะทุกคนเนาะ <c oughs> ขอถ่ายรูปน้วได้บ่อันยืนๆกลุ่มเลยที่ถ่ายรูปให้ที่ถ่ายร <c oughs> ูปนะ้ำพิ่งนะทุกคนเนะาะอือผู้เช้าผู้เช้บ้านบ้านเนะีทะทุกคนเนะาะผู้เช้ชนเผ่าี่น้องนะ